สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาแนะนำเครื่องตรวจจับโลหะหน่อยนะครับ พอดีมีพี่คนหนึงเขาสอบถามว่าแต่ละรุ่นแต่ละราคาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แนะนำตัวแรกนะครับ นี่ตัวนี้เดี๋ยว ขึ้นให้ดูนะฮะตัวนี้นะฮะครบชุด 3,500 บาทนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ฟังก์ชันนะครับ ก็จะ ใช้ถ่านชาร์จ ถ่านต้องเอาออกมาข้างนอกมาชาร์จข้างนอกนะฮะ ตัวเครื่องนะฮะไม่กันน้ำนะครับ ตัวจานกันน้ำนะครับ ความลึกที่สามารถจับเหรียญ5เหรียญ10ได้อยู่ประมาณสัก15เซนนะฮะถ้าของใหญ่เท่ามือถือนะฮะจะจับได้อยู่ประมาณ30เซนนะฮะแบตเตอรี่ชาร์จ1ครั้งใช้งานได้8ถึง12 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ตัวชี้เป้านะฮะที่อยู่ในชุดนะฮะที่อยู่ในชุดก็เป็นตัวชี้เป้า WF นะครับเป็นตัวชี้เป้า WF ตัวชี้เป้าสามารถกันน้ำได้นะครับ แล้วก็ ใช้ถ่านชาร์จ1ก้อนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวชี้เป้านะฮะ อธิบายไปอธิบายมาเริ่มสับสน ตัวชี้เป้ากันน้ำตัวเครื่องจานกันน้ำแต่ตัวเครื่องหัวเครื่องไม่กันน้ำนะครับอันนี้สำหรับชุดละ 3,500 บาทนะครับ เครื่อง1ตัวชี้เป้า1ตัวถ่านชาร์จ2ก้อนนะครับ